สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาถึงกาญจนบุรีนะคะ เราอยู่ที่เมืองมัลลิกานะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็เปลี่ยนชุดกันหมดแล้ว ตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่เรากำลังจะเดินเข้าเมืองข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ จะเห็นได้จากคนที่ค้าขายนะคะ ก็จะใช้อุปกรณ์ทุกอย่างวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ที่เป็นแบบไทยๆหมดเลยแม้แต่ประตูเมืองก็ทำเป็นแบบเรียนสมัยก่อนมาก พอเราเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอทางเข้าที่มีร้านค้าอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาที่เป็นซุ้มบ้านสีดำตรงนี้นะคะ ก็จะมีของขายเยอะมากนะคะ ราคาก็1บาท2บาทหรือไม่ถึง1บาทก็มีนะคะ แต่ทั้งนี้ก็คือเราแลกเงินเป็นเงินรูมาแล้วนะคะ ก็จะสามารถใช้เงินรูนะคะ ใช้ซื้อสินค้าทุกอย่างที่อยู่ในเมืองมัลลิกาแห่งนี้ได้ทั้งหมดเลยจ้า ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาถึงข้างหน้าเมืองแล้วนะคะ ก่อนเข้าจะมีแผนที่ให้เราดูได้นะคะว่า แผนผังเมืองทั้งหมดนี้มีอะไรตรงไหนบ้างนะคะ เช็คได้จ้า บรรยากาศข้างในนะคะ สดชื่นนะคะ แล้วก็น่าอยู่มากๆ ดูจากลมนะคะที่แรงมากนะคะ เชฟมานั่งอะไรตรงนี้ครับ สุเชฟมานั่งทำไมตรงนี้ครับ อ๋อดูน้ำสวยเหรอครับ มาเราต้องเดินต่อกันแล้วครับผมจะได้กลับบ้านแล้วลูกเร็ว มาท่านขุน มาพี่หมื่นแล้ว ครับพรุ่งนี้ ท่านขุนของเรานะคะ เกิดอาการเหนื่อยนะคะ งอแงขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ไหนเขากดยังไงนะครับ อ๋อ มีที่น้ำกินด้วยคุณหลวงหิวน้ำมากๆเลย จุดบริการน้ำดื่ม นี่นะคะจะเป็นที่แรกนะคะ แลกเงินรูนะคะ แบงค์สยามนะคะ กังมาจนสาขาแพร่งนั่นเอง ข้างในก็จะเป็นแบบ ของขายเต็มไปหมดเลย พอเข้ามาด้านในนะคะ ทุกอย่างจะเป็นไทยๆทั้งหมดนะคะ ร้านอาหารไทยขนมไทยนะคะ แม่ค้าก็ต้องใส่ชุดไทยทุกคนเลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะมีภาพสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ด้านนอกจะมีให้เปลี่ยนก่อนที่จะเข้าเมืองค่ะ มาร้านเมืองกรุงกันนะคะ มาดูว่าร้านเมืองกรุงนะคะ มีอะไรทานบ้าง อันนี้คือขนมใส่ไส้นะคะ1 สตางค์ ข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยนะคะกล้วยข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกข้าวเหนียวปิ้งไส้มัน คุณหลวงเอาอะไรเจ้าคะคุณหลวงเอาไหนคะ
ไม่อยากเล่นคุณหลวง ไม่อยากเล่นคุณหลวง
ไม่อยากเล่นคุณหลวง นี่นะคะ เงินเราก็จะใช้เป็นเงินเขาเรียกเงินอะไรนะคะ
เพื่อ
เงินรูเจ้าค่ะ
เงินรูนะคะ
สมัยโบราณรัชกาลที่ 5
รัชกาลที่5นะคะ นี่นะคะ น้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขายยังไงคะ เชฟเอาไหมลูก3 ตัว 10 สตางค์
พ่อไปยืน
แตงกวาเอาเท่าไหร่ เอา10 สตางค์นั่นแหละ3 ตัว 10 สตางค์
เอา10 สตางค์ค่ะ
ท่านขุนนั่งรอแล้ว วันนี้นะคะ ตากับยายนะคะ พาคุณหลวงนะคะ มาเที่ยว แล้วเราก็มานั่งรอก๋วยเตี๋ยวนะคะ เรามานั่งรอก๋วยเตี๋ยวนะคะ ท่านขุนกินอะไรเจ้าคะ ท่านขุนไปนั่งรอก่อนไป สำหรับการท่องเที่ยวเมืองมัลลิกาจังหวัดราชบุรีวันนี้ของครอบครัวเรานะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีด้วยภาพสวยๆค่ะ